อู้บานอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมดอกตะบองเพชรค่ะ มันออกดอกสวยอีกแล้วค่ะ สวยมากๆเลย ดูสิเป็นจุ5 ดอก6 ดอกเลยค่ะ แล้วนี่เขาหุบไปแล้วนะคะ เนี่ยดอกเขาหุบไปแล้ว อดดูเลย อดดูดอกสวยเลยพวกเรา ไม่ได้สังเกตว่าเขาออกนะคะ ออกดอกสวยค่ะ พามาชมอีกแล้วนะคะ ตะบองเพชร คุณแม่ชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้เมื่อไหร่จะบานสักทีก็ไม่รู้เนี่ย
อันนั้นหุบไปแล้วค่ะ
เอาเหรอ
มันบานแค่วันเดียวอะ
เอาไอ้ฟักทอง <laughs> ไอ้ฟักทอง โอ้มันหุบไปแล้วเลยอดดูเลย อดดูเลย อุตส่าห์เล็งเอาไว้ว่าจะถ่ายเพื่อนๆดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูว่าเขาจะบานอีกเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถ่ายให้ดูอีก สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอาทำเป็นคลิปสั้นๆเอานะคะ มันสวยมากๆเลยค่ะ ขอจบคลิปเลย นี่ค่ะ คุณแม่ก็หาปลูกอะไรไปทั่ว อยู่เฉยๆก็ปลูกอะไรไปทั่วค่ะ เพราะเอาไว้ สวยๆนะคะ โอ้ย โอ้ยเพื่อนๆ มาอีกแล้วนะคะ ดอกสีสวยๆค่ะ แดดแรงมากๆเลยค่ะ แดดแรงนะคะวันนี้ ชอบจริงๆเลยออกเป็นพวงเลย <laughs> ไอ้นี่ยังไม่บานนะคะ ยังไม่บานค่ะ ต้องรอให้เขาบานก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้มาถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ ให้น้องปังปังดีกว่า น้องปังปังน่ารักนะ ไปน้องปังตามมา ตามมาเร็ว เฮ้ย น้องปังปังตามมา น้องปังจะไปไหน น้องปังจะไปไหนจ๊ะ เอามาขึ้นโดดเอามาโดด เอาโดด โดดโดดขึ้นดิ อุ้ยบังกล้อง เอาโดดขึ้นไป เอาโดดขึ้นไปลูกอึบอึบฮึบ นี่นะนั่งลง นั่งนั่งคอยนั่งคอย หน้า ขนปิดหน้าหมดเลยค่ะเพื่อนๆน้องปังปังอาบน้ำแล้วตัวหอมค่ะ ององมา น้องปังปัง น้องปังปัง น้องปังน่ารักเปล่า น้องปังน่ารักเปล่า ให้เพื่อนเพื่อน FC ดูสิ ให้เพื่อนเพื่อน FC ดูสิอุ้ยน่ารักจัง ไหนดูสิดูผมสิอึ๊บโอ้ยผมปิดหน้าเหรอ ผมปิดหน้าเหรอ อ้าว เขาจะเป็นเพื่อนกับแมวตัวนั้นนะคะไอ้เจ้าอุ๋งอุ๋งค่ะอุ๋งอุ๋งมา อุ๋ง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 หันมาแล้วค่ะอุ๋งอุ๋งมานี่แล้ว อันนั้นชื่ออุ๋งอุ๋งอันนี้ชื่อปังปังนะคะเพื่อนๆ อุ๋งอุ๋งกับปังปังค่ะ ตาโต น้องปังปังน่ารักเปล่า น้องปังปังน่ารักเปล่าคันตรงไหนไหนดูดิ ตัวอ้วนมีแต่เนื้อเราอะ มีแต่เนื้อเลยเนี่ย ไม่6-7 โลไปแล้วแม่อุ้มไม่ไหวแล้วอะ นี่แหละน่ารักน่ารักตรงนี้ไม่ได้มัดจุกนะคะ <laughs> มัดจุกให้น้องปัง อุ๋งอุ๋งกับปังปังนะคะเมื่อวานอาบน้ำให้แล้วค่ะขนฟูเลยค่ะสวยเลย ขนฟูสวยเลยค่ะ ขนฟูสวยเลย น้องปังน่ารักเลย น้องปังน่ารักเปล่า กระโดดลงมาเด้โดดเปล่า ไปวิ่งเล่นไป อากาศมันร้อนมากเลยนะคะน้องปังปังอ้าปากเลยค่ะ ปังปังร้อนค่ะ หวาย อุ้ยกระโดดกระโดดไปไหนมานี่เร็ว มา เอาอะไรเดีย นะ อันนี้มาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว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 กลับมา ไปแล้ว น้องปังปังไปแล้วค่ะเพื่อนๆ จบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้รอยัดตุ๊กตานะคะของยังไม่มาค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ